สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอเป็นแนวทางแบบว่ามัดรวมเลยนะครับ หลายๆ แนวทางรวมกันใน EP นี้เลยว่าประจำวันที่ 1 ธันวาคม 66
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกนะครับเป็นโดยทออักขระครับใบนี้ฟัน 2 นะครับ รองก็ให้ 5 กับ 6 มา 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ ใบต่อไปจะเป็นจ่าทรงพลนำโชคนะครับ ให้เด่น 6 มา รองก็ 4 กับ 2 มานะครับ ชุด 2 ตัวจะเป็น 6 8 6 7 6 4 6 1 6 0 4 0 4 1 4 6 4 7 4 8 2 9 2 7 2 6 2 4 และ 2 3 นะครับ ชุด 3 ตัวจะเป็น 6 2 4 และ 9 3 2 9 0 4 5 4 7 ครับ ใบต่อไปครับเป็นเงินล้านนะครับ ใบนี้ให้2 กับ 0 มานะครับ เป็นเด่น 0 ครับ ชุด 2 ตัวนะครับจะเป็น 03 08 01 07 23 28 21 27 63 68 61 67 43 48 41 และ 47 ครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นเสือตกถังนะครับของอาจารย์พลขอนแก่นครับ ใบนี้ให้เด่น 5 รอง 6 กับ 8 มานะครับ ชุด 2 ตัวจะเป็น 59 52 54 57 51 69 62 64 67 61 89 82 84 87 81 ชุด 3 ตัวนะครับจะเป็น 859 852 654 857 และ 651 ครับ เด่นสุดจะเป็น 859 นะครับ ระวังเบิ้ลนะครับ ชุดนี้ก็จะมี 68ขออภัยครับ ระวังชุดนี้นะครับ 56 58 และ 68 ครับ ใบต่อไปครับเป็นปักธงชัยนะครับ ล่างให้ 8 กับ 2 มาเด่น 8 นะครับ ชุด 2 ตัวจะเป็น 80 81 82 85 86 89 20 23 24 26 27 และ 29 นะครับ ชุดเด่นจะเป็นชุดเดียว 86 นะครับ ดับก็ดับ 5 กับดับ 0 ครับ ต่อไปเป็นคัมภีร์สร้างบุญนะครับ ใบนี้บนให้เด่น 3 5 9 มานะครับ ส่วนชุดล่างนะครับ เป็นชุด 2 ตัวจะเป็นเด่น 6 เด่น 7 เด่น 8 มา ชุด 2 ตัวจะเป็น 60 61 62 63 70 71 72 73 80 81 82 และ 83 ครับ ใบต่อไปนะครับเป็นคำชะโนดครับ ใบนี้ให้เลขเด่นมา 5 6 8 เด่นสุดคู่สวยนะครับ จะเป็นเด่น 6 ครับ ระวังเบิ้ลนะครับ 55 66 และ 88 ชุด 2 ตัว 50 51 52 54 57 60 61 62 64 67 80 81 82 84 87 ชุด 3 ตัวจะเป็น 851 861 881 552 562 และ 582 นะครับ ไปต่อไปเป็นปักธงชัยบนนะครับ ให้ 2 กับ 5 มา เด่น 5 ครับ ชุด 2 ตัวจะเป็น 20 23 24 26 27 29 50 51 53 57 58 59 เด่นตัวเดียวจะเป็น 259 นะครับ ดับก็ดับ 6 และดับ 1 ครับสำหรับบนของปักธงชัยนะครับ ไปต่อไปเป็นเลขนำโชคอาจารย์ช้างนะครับ ให้เด่น 6 มารอง 4 กับ 3 มานะครับ ชุดเบิ้ลก็จะเป็น 66 44 และ 33 ชุด 2 ตัวจะเป็น 61 62 40 41 31 32 64 67 43 47 37 และ 39 ครับ ชุด 3 ตัวก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นของทออัคราเช่นเดียวกันนะครับ ใบนี้บนให้เด่น 2 มานะครับ รองก็ 5 กับ 6 มาชุด 2 ตัวจะเป็น 28 27 20 23 21 58 57 50 53 51 68 62 68 67 60 63 61 กันนะครับ 25 26 และ 56 ชุด 3 ตัวก็ตามนั้นเลยนะครับ ต่อไปเป็นดวงดีดวงรวยนะครับ ให้เด่น 1 รอง 9 ปะทะเด่น 2 รอง 8 บนกับล่างนี่แหละนะครับ ชุด 2 ตัวจะเป็น 9 2 1 2 1 8 2 5 1 5 5 6 5 9 9 1 ครับ ส่วนในวงกลมนะครับจะเป็นเด่นก็คือ 9 กับ 92 นะครับ ใบต่อไปครับจะเป็นสูตรของหลวงตาจันนะครับ ให้เด่น 7 รอง 0 มาเด่น 7 นะครับ ชุด 2 ตัวจะเป็น 10 30 40 50 80 และ 90 21 23 24 25 28 29 17 37 47 57 87 และก็ 97 ครับ ใบต่อไปครับเป็นขุนพันธ์นำโชคนะครับ ใบนี้ให้เด่น 2 รอง 6 มา ชุด 2 ตัวจะเป็น 20 21 24 25 26 และ 29 60 61 64 65 67 69 ชุด 3 ตัวจะเป็น 521 524 526 529 561 564 567 และ 569 ต่อไปครับเป็นจ่าทรงพลนำโชคนะครับ ใบนี้ให้เด่น 6 วิ่งล่างมานะครับ เด่น 4 รอง 2 มาเช่นเดียวกันเด่น 6 นะครับ เลขนำลาภอาจารย์อูบางบอนนะครับ ให้เด่น 1 รอง 6 กับ 9 มาชุด 2 ตัวจะเป็น 10 60 92 13 63 93 14 67 96 18 69 97 ระวังชุดเบิ้ลนะครับ 11 66 และ 99 ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชมคลิปแล้วไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ ไม่ว่ากัน และก็สำหรับใครที่ชอบในการนำเสนอคลิปในการนำเสนอแนวทางนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ให้รับชมด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ